โอเค สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมเปเป้ สปอร์ตแมนครับ พามาดูปลากัดนะครับ ปลากัดที่เราเห็นอยู่นี้เรียกว่าปลากัดหม้อนะครับ ก็เป็นปลากัดหม้อตัวใหญ่ครับ ไซส์จัมโบ้นะครับ ก็ประมาณเบอร์แปดเลยครับ สำหรับปลากัดหม้อชุดนี้นะครับ ผมก็มีอยู่ประมาณ ห้าร้อย ตัวนะครับ ขนาดตัวตัวค่อนข้างใหญ่นะครับ เป็นไซส์จัมโบ้เลยทีเดียว นี่นะครับ ก็จะมีสีเข้มๆดำๆอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็จะออกเขียว ม่วงแล้วก็ติดปลายแดงๆมานะครับ ประมาณนี้ครับ ลักษณะนิสัยก็ค่อนข้างดุครับผม รุนแรงทีเดียวนะฮะ อันนี้มีแต่ตัวผู้นะครับ ที่ผมเอามาโชว์อยู่ตรงนี้มีอยู่ประมาณ สามสิบ ตัวนะครับ แต่ละตัวเราก็คัดให้ลูกค้าอย่างดีนะครับ เกรดค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับ แข็งแรงนะครับ ปลาทุกตัวสดใหม่อยู่แล้วนะครับ เราจับพักอดอาหารแล้วก็ ส่งของในวันถัดไปหลังจากที่ลูกค้าโอนเงินนะครับ ตอนนี้ก็สามารถส่งได้ทั่วประเทศนะครับ ใครสนใจ ปลากัดหม้อนะครับ เอาไว้กัด เอาไว้เลี้ยงเล่น เอาไว้สะสม หรือเอาไว้ดูเป็นมุมกาแฟนะครับ ไว้กินลูกน้ำยุงลายนะครับ เอาไว้ให้ ลูกๆหลานๆนะครับ ไว้เลี้ยงเล่นนะครับ ก็มีครับผม มีทุกแบบ เดี๋ยววันหลังจะพาดูกันนะฮะ ว่ามีอะไรบ้าง วันนี้ก็พามาดูนะฮะ นี่ครับ ด้านหลังก็กำลังพองครีบ เช่นเดียวกัน นี่ครับ ห้าวห้าทุกตัวครับ สามารถส่งได้ทั่วประเทศนะครับ Kerry Fat เจ แอน ที ไปรษณีย์ไทยนะครับ ผมจะส่งให้ทุกวันพุธและวันศุกร์นะครับ วันพุธและวันศุกร์นะครับ เราจะส่งกัน ตามจริงครับ ค่าส่งนะครับ ผมก็ ค้าขายมานานครับกับเพจนี้ เราจะฝากลิงก์ Facebook ส่วนตัวนะครับ ลิงก์ของเพจนะครับ เบอร์โทรส่วนตัวผมนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางด้านล่างนี้เลย นะครับ ใครที่เป็นสายปลากัดปลาสวยงามนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามไว้เลยนะครับ รับรองว่ามีคลิปใหม่ๆ น่าสนใจมาให้ติดตามอยู่บ่อยๆนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ ปลากัดหม้อ ตัวใหญ่ๆเลยครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ